วันนี้ผมกับเพื่อนๆจะมาเล่นซ่อนแอบแปลงร่างกันในบ้านผีสิง EP 2 โดยกติกาของเรานะครับจะแตกต่างจาก EP ที่แล้วนิดหน่อยโดยในรอบแรกเนี่ยคนซ่อนจะต้องแปลงร่างเป็นสิ่งของเท่านั้นแล้วก็ไปหาที่แอบได้ตามสบายเลยจะมุดเข้าไปในต้นไม้หรือจะเนียนไปกับเศษไม้พวกนี้ก็ได้แต่ในรอบที่2เนี่ยเราจะเพิ่มความยากด้วยการปรับเป็นตอนกลางคืนแล้วใส่ผีลงไปด้วยโดยคนซ่อนเนี่ยจะเลือกแปลเป็นผีหรือสิ่งของก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลยส่วนคนหาเนี่ยเราจะเพิ่มกระสุนจาก15นัดเป็น20นัดแล้วก็แถมระเบิดไปอีก5ลูกหาให้เจอใน10นาทีไม่อย่างนั้นคุณจะแพ้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย มาครับทุกคนตอนนี้ทุกคนแอบ มาครับทุกคนตอนนี้ทุกคนแอบกันเสร็จหรือยังฮะตอนนี้ผมนับไปนานมากแล้วอันนี้ผมถือว่าผมให้เวลาเพิ่มนะเนี่ย ผมเปิดตาแล้วนะโอ้โหบอกเลยว่าแมปสว่างมากอย่างนี้หาเจอแน่นอนมาครับแอบไหน
ไอ้คุณแชมป์หยุด
ก่อนเดินเลยนี่ผมขอดูไอ้กองเศษซากไม้ตรงนี้ก่อนเลยผมว่าอันเนี้ยน่ากลัวสุดแล้วถ้ามันแอบตรงนี้คือเนียนมาก
เอ้ยพี่ไก่ไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไก่
เดินวนทำไมตรงขอนไม้อ่ะนะ
ผม คือทรัพยากร
กูว่านั้นแน่เลยล่ะ
รีบไปเกิน
อันนี้คุณใบ้เองนะไม่เกี่ยวกับผมนะผมรู้แล้วแต่ว่าผมจะกางเอาไว้ก่อนผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนเฮ้ยแต่มันไม่มีอะไรผิดปกติเลยว่ะทุกอย่างดูเรียบร้อยเลยต้องบอกว่าผมนี่มีความได้เปรียบอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนสร้างแบบนี้ <laughs> ผมค่อนข้างจำรายละเอียดที่ผมสร้างขึ้นมาได้อันนี้ถือว่าเป็นความได้เปรียบของผมแล้วกัน
ลองดูดี
เฮ้ยถ้าแพ้ได้เสียเลยนะ
ๆเอ้ย
โมไว้อะ
ไม่หรอกเท่าที่ดูนี่ตรงนี้ค่อนข้างโอเคนะตรงต้นไม้นี่ผมคิดว่าไม่น่ามีใครแอบตรงนี้เพราะว่ามันอาจจะเจอง่ายนะผมจำได้ว่าผมเอาขวานปักไว้2อันนี้ถ้าใครเป็นขวานนี่โดนผมแน่นอน ไม่มีใครเป็นควายใช่ไหม ไหน
เอ้ย
เฮ้ยไอ้หลอกด่าเนี่ย
เอ้ยเอา ไม่ก็มันมีควายอยู่6ตัวนี่ไง
เอ้ยมีเจ็ดหรือ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมผมมองไกลๆมันมี7ตัว
เปล่า
เจ็ดตัวอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะเฮ้ย
<laughs> ตัวที่7 อยู่ตรงไหน
ตัวหนึ่งไม่ได้อยู่ในคอกอ่ะ
อ่ะตัวที่7อยู่ตรงไหนตัวที่7อยู่ตรงไหน
อยู่บนฟางอ่ะตัวที่7อ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยมันเห็นแสดงว่ามันรู้ อยู่แถวนี้แหละ
นะ
ผมขอเช็คกองฟางก่อนแป๊บนึงผมว่ามันน่าจะมีนะ
หันหลังให้ผมทำไมอ่ะ
โอเค ไม่มีกองนี้ไม่มีผมขออีกกอง ปึ๊บ
โอ้ยโอ้โห
<laughs> เอ้แต่ถ้าที่ดูตรงนี้ปกติมากแต่ที่ผมสงสัยที่สุดเลยคือตรงนี้เว้ย ตรงเนี้ย ผมขอดิ เฮ้ยไม่มีจริงหรอ
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดน
เออยังไก่มันเหยียบหน้าผมอ่ะ
เอ้ยใช่หรอ
ใช่เหรอ
<coughs>
ดูดีๆดูดี
มันต้องเป็นแร่แน่นอนนะคือไอ้
เอ้ยเราดูดี
cobblestone เอ้ยไอ้จ้า เนี่ยที่ผม
ๆใช่เปล่า
ไอ้บล็อกมันขยับอะ
เฮ้ยลองเหยียบดูดิลองเหยียบดูดิลองเหยียบดู
ไอ้ยเหยียบได้ ไอ้มันเหยียบได้ไอ้มันเหยียบได้
เฮ้ย
ไอ้
ๆนี่สองคนเลยอ่ะ
ตายดิเอ้ยมันมี2ตัวเลยตะกี้นี่ใครมันกระโดดออกมา2ตัวเลยมันไปไหนแล้ว ตะกี้ได้ใครอ่ะ
หาเจอดิ
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนแล้ว เฮ้ยตะกี้มันวิ่งออกมา2ตัวเลยมันอ๋อมันซุกกันอยู่ในนั้น2ตัว
พี่ตัววิ่งไปไกลที่ผ่ายเลย
อีกตัววิ่งไปไหนอะ แป๊บนึง
เอ้ยพี่ยังไงมองหน้าผมทำไมอ่ะ
ได้เดี๋ยวก็เจอเราแป๊บ เฮ้ยคิริเอ้ยมันไวมากเลยอะตะกี้เนี่ยอีกคนนึงมันไปซ้ายอีกคนนึงไปขวามันต้องวิ่งเข้าบ้านแน่นอน เฮ้ยแต่สิ่งที่ชัวร์ๆเลยอะคือบล็อกมันจะซ่าๆแบบมันจะไม่ค่อยชัดอะ
เอ้ยมันซ้อนกันหรือเปล่าเมื่อกี้สองตัว
เออจริงหรือเปล่าลองยิงดูดิ
เออ มันเป็นเพราะว่าซ้อนกันหรือเปล่าวะตะกี้มันซ้อนกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ้มันวิ่งเร็วจังวะตะกี้อยู่ตรงนี้อยู่เลย
<laughs> มันก็แอบอยู่แถวนี้ไง ไปไหนไม่ไกลหรอก
มีตรงไหน แป๊บนึงผมต้อง
เพชรมันเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่ยังไก่
ไอ้การเช็คอีกอย่างหนึ่งคือการเดินชนนะถ้าเราเดินทะลุเข้าไปได้นี่ใช่แน่นอน
ไก่ไม่ใช่ดอกไม้หรอ
ก็ลองปาดอกไม้ดูดิย่างไก่เดี๋ยวก็รู้
ยังไม่ได้เทสเลย
Boom headshot.
ไอ้เอ้ยเป็นโคตรเนียนน่ะนี่ขนาดสีมันไม่เหมือนแล้วนะ ตอนนี้เหลือใครเหลือเอ็กใช่ไหม
ใช่
อยากให้ผมใบ้ไหม
นั่นแหละผมไม่แค่นั้นแหละผมไม่แค่นั้นแหละ
ผมใบ้ที่เป็นคำใบ้สุด exclusive เลยยังไงเอาไหม
ไหนลองสิ
<laughs>
เอ็กมันเป็นฤดูใบไม้ผลิว่ะ
<laughs>
แล้วมองดูดิแล้วดูมองไปดิ
<laughs>
เฮ้ยคิดมันไม่เรียกก็ไปแล้วเฮ้ย
ไอ้ยาแล้วมันอันไหนวะ พี่แต่ตรงฤดูใบไม้ผลินี่มันไม่มีอะไรแปลกเลยนะ
ก็มีระเบิดไม่ใช่เหรอก็ ไอ้ก็ลองปาระเบิดดูดิ
อันนี้
อุ้ย
เอา
ไม่ใช่
อุ้ย
เอ้ยมีเสียงมีเสียงไอ้มีเสียง
อุ้ย
มีเสียง เอ้ยอยู่ตรงไหนโอ้ยอีกลูกดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยมีเสียง
เฮ้ยหมดแล้วหรือเปล่า
อันไหนวะ
หมดแล้ว
เฮ้ยเอ็กมันหนีไปแล้วเออ
โอ้ยโอ้โห ไอ้แม่งโคตรเนียนน่ะ เฮ้ยอย่างเนียนน่ะ
มันก็แค่คำใบ้น่ะย่างไก่
ไปเลยเฮียมากเลย
ทั้งแบบแบงมีเลยดูแบบโอ้ยไอ้เหี้ยผมตกใจผมหันก็ไปมองบน บ้านไอ้เหี้ยใครไปเอาทีหยดไปวางไว้บนบ้านอ่ะ
2 hours later.
มาเอาละครับตอนนี้เข้าสู่รอบที่2กันแล้วนะครับตอนนี้เราได้เพิ่มความยากเป็นเลเวล2แล้วนะ ทุกคนอยู่ไหน
เอ้ยแล้วผมจะบอกทำไมเนี่ย
ไม่บอก
<laughs>
<laughs> เออ
แล้วผีเต็มแมปเลยโอ้โหแล้วบรรยากาศอย่างได้ทุกคนดูดิแล้วแบบพระจันทร์แม่งแบบอยู่ในจุดที่เหมาะพอดีด้วยอ่ะโอ้โหยังหลอน เดี๋ยวผมสงสัยนี่ก่อนใครเอาเอเลนมา <laughs> ใครเอาไททันมา
เฮ้ย
ผมบอกให้วางผี
อย่ายิงผมอย่ายิงผม
เอ้ยมีคนเป็นไททันเหรอเอ้ยไม่เอาเอเลนมา
อย่ายิงผมอย่ายิงผมอย่ายิงผม
เฮ้ยเอ
อย่าอย่า
เอ้ย
เลน
อย่า
อันนี้เอ็กเหรอ
เอเลนอยากถือดอกไม้อะเปล่า
ไหนขอ test ดอกไม้ดิ เอาไม่ใช่ คิดว่ามันจะแบบมาแอบในที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่ใกล้ผมที่สุด
ที่ปัญญาอ่อนที่สุด
กองฟางตรงนี้ขวานมี2เล่มเหมือนเดิมแล้วก็ พวกท่อนไม้น่าจะ36ท่อนเหมือนกันครบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คือผมความจำดีอ่ะเอ้ยความจำดีอ่ะ เอ้ยใครปักใคร
<laughs>
<laughs> เอ้ยมีหัวด้วยใครเป็นหัวหรือเปล่า
แล้วก็ลองยิงดูเดี๋ยวก็รู้เอง
เอ้ยไม่ได้กระสุนผมมีจำกัดแล้วมันยากด้วยอุ้ย
<laughs>
ธนูมาไงเนี่ย
ผีล้อหลอก <laughs> โดนผีล้อหลอก
เฮ้ยไอ้นี่ผีมาหลอกผมแล้วไอ้ผมต้องมายิงผีดิไอ้ผีแม่งหลอกผม
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยมันยิงจากตรงไหนอะ แม่งมาแต่ลูก เฮ้ย โอ้ยเจอแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยทำไมมันไม่ตายโอ้ยมันตายแล้วโอเค ตอนนี้เราได้มาแล้ว1คนนะฮะเหลืออีก2ตะกี้ใครปาไข่ใส่ผม เฮ้ยเฮ้ยมันลอยมาจากทางนั้น <laughs> ไอ้ผมว่าผมเจอแล้วมันลอยมาจากทางนี้ ตรงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม หนึ่ง อุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดได้ปีนขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าเนี่ยห้ามวางบล็อกนะปีนมันปีนได้หรอเฮ้ยมันปาฝั่งนู้นมาด้วยอ่ะ
เอ้ยเราปาช่วยกันว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ตรงเนี้ยสองฝั่งแน่นอนอ่ะ
สามัคคีอ่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ยคนละฝั่ง
<laughs> โอ้ย
ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่ โอ้ยใช่
เฮ้ยทำไมกระสือมันบินได้อะ
ไอ้ใครเป็นหัวใครเป็นหัว
เฮ้ย หัวหลุดหัวหลุด
เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ไหน เอ้ามันวิ่งไปไหนแล้ววะ
<laughs>
ไอ้แย่ก็เป็นใครมันปลาไข่บังอ่ะแป๊บนึง
เรียกว่าช่วยกัน
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนอะ
ย่างไก่ไม่เห็นจริง
ไม่เห็นมันหายไปเลย
ผมก็วิ่งใส่ย่างไก่นะเมื่อกี้ย่างไก่มองไม่เห็นเฉย
แม่งเข้าไปแอบในศาลปะวะไอ้เหี้ยมันเดียดจังวะ
ผมวิ่งตามย่างไก่อะตอนแรก
เอาละตอนนี้เราเหลือคนเดียวแล้วเราเหลือคนเดียวแล้วครับตอนนี้ เราเหลือไอ้ตรงต้นไม้นี่แหละเรามีระเบิด2ลูกเราน่าจะพอเช็คอะไรได้
อุ้ย
ไม่ใช่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมที่หยดวิ่งไล่อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไก่ที่หยดจะฆ่ายังไก่อะ
ที่หยดหรือเปล่าเฮ้ย
<laughs> เนียนมาก
เนียนมากมั้ง
มันมีในแบบด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่
โคตรนูนอ่ะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไม่ใช่หรอ คุยกระสุนกระบอกนี้หมด
ไม่โดน เอา อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
ไอ้หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยอันไหนอะ
ไอ้ย่างไก่
ไก่ลองเงยหน้าขึ้นไปข้างบนต้นไม้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันลอยมาตรงนี้ มันลอยมาจากตรงนี้เลย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
ย่างไก่เสียงมันในบล็อกเลยย่างไก่ เอ้ย
วิ่งแล้ว
ไม่รู้เฉียดตายละ
ไปแล้ว ยังไก่อย่าหันหลังมา เอ้ยยังไก่วิ่งไปแล้ว
ไอ้กูจะแม่งร้อนหลอกว่ะเฮ้ย โอ้โห ไอ้แม่งอย่างเนียนน่ะ ถ้าไม่ปลาไข่นี่ผมไม่รู้เลยนะว่าอยู่แถวเนี้ย
2 hours later.
เดี๋ยวรอบนี้คิริซาวะเขาจะเป็นนะครับเดี๋ยวตานี้ผมจะไปแอบบ้างเดี๋ยวผมคิดก่อนว่าผมจะเป็นบล็อกอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเป็นในนี่นะ พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้แต่ว่าผมจะเป็นอันนี้แหละ รู้แล้วอะไรแป๊บนึงขอแอบก่อนนะขอแอบก่อนนะ โอเคผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วยัง โคตรเนียนอ่ะผมพร้อมแล้ว
โอเคนะ คนอื่นพร้อมยังอ่ะคนอื่นพร้อมยัง
ทุกคนพร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
ยัง
ผม
โอเคโอเคโอเครอก่อนรอก่อนรอก่อน
ยัง
2 hours later.
คิริเปิดตาได้เลยครับผมตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้ว <laughs> ต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างเนียน
โอเค
มีใครอยากลองปลาไข่ไหม
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไททันมันมีสองเอ้ยมันมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่เราก็ทำการเพิ่มไปนิดหน่อยไงอย่า
จริงเปล่า
ใช่เหรอ
คิดมาก ใช่ เอ้ยแม่งเช็คก่อนเลย
มันเกิดตามธรรมชาติ
ไม่ใช่ว่ะ
<laughs> คิ
จริงเลยอ่ะ
ริแม่งเช็คก่อนเลย
เอ้ยไม่ใช่ว่ะเฮ้ยผมไม่ต้องไปเช็คทางนั้นอ่ะเดี๋ยวนะผมเช็คควายก่อนนี่มีเอ้ยมี6ตัวเหมือนเดิมว่ะ
มีเจ็ด
เฮ้ยเจ็บหรือเปล่า
เย้เอ้ย7 ไรเอ้ยไม่มีเอ้ยไม่ใช่
มีตัวสีม่วงด้วยน่ะ
รอบนี้ควายเปลี่ยนสีมา
เฮ้ยควายสีม่วง อันนี้ล้อหลอก
<laughs> โอ้โหเสียวเสียว คิริสว่าลองใช้ใจมองดูแล้วคิริสว่าจะเห็น กระวิ่งผ่านผมไปแล้ว เฮ้ยมีคนปาไข่ผมเห็น
เฮ้ย
ไข่ปลาไข่แม่งปลาโคตรสูงอ่ะ
มันปลาไข่ วะ
ไลอัพ
ไหนวะ
ไปหาเลยไปหาเลย เอ้ยคุณแจม ไอ้ผมเห็นคุณแจมแล้ว คุณแจมเป็นคนเกรียนเลย
เฮ้ยมันอยู่ไหนกันวะเฮ้ย
ไอ้คุณแจมยังเกรียนอ่ะ
แสดงตัวนี้แสดงตัวนี้
ไอ้ห่าโคตรเกรียนเลยอ่ะ
เฮ้ยควายขิดผม
เฮ้ย เฮ้ยผมเห็นมีคนโดนควายขวิด
เอ้ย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  มีคนโดนควายขวิดคิริวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วมีคนโดนควายขวิดวิ่งไปแล้ว
คนโดนควายขวิด มีคนโดนควายขวิด เอ้ยมันอยู่หลังศาลเอ้ยยิงไงน่ะเอ้ยมันควายมันก็บังจังเลยน่ะ ควายมันบัง
แม่ง
ไอ้ควายขิด
ยิงได้
คิริวิ่งตามควายไปคิริวิ่งตามควาย วิ่งตามควายไปยิงเลยคิริยิงเลย
โดนควายตายแล้ว
เออ
แม่ง
ไอ้เอ้ย
เหี้ยปลาไข่ใส่ควายเออ
คิริได้ละหนึ่งตัวคิริได้ละหนึ่งตัว คิริเคยสังเกตไหมว่าทำไมผมถึงรู้ทุกเรื่องราวอ่ะ
ยังไก่อยู่ที่สูงเหรอ
ไม่ใช่
อยู่ไหนอ่ะ
สังเกตไหมทำไมผมถึงรู้ทุกเรื่องราวอ่ะคิริลองมองบนฟ้าดิ
ไก่ไม่เกิดใส่ดังที่ว่าเลย
แม่งสองทางเลยว่ะ
ไก่ไม่ดวงดีอะปลาแล้วไก่ออกมาเลย
กระสือเปล่าวะกระสือตัวนี้กินไก่ไหมเนี่ย
ปลาใส่หน้าเหรอยังไง
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ว่ะ ตัวนี้ไม่กินไก่อ่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันจะท้าทายอำนาจเกินไปละ อ้าว
เอา
เอา
ชนแล้วมันสไลด์ออกเลย
ไอ้เหี้ยจนแล้วมันจะไหลไอ้เหี้ยเอ้ยจนแล้วมันจะไหล
เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน
ช่วยด้วย จุกจุกจุกผมจุก
เป็นว่าระเบิด
เฮ้ย
ผมจุก
ระเบิดระเบิด
นี่แม่ง
ไอ้แม่งเสียกระสุนไปกับผมยังเยอะ ไหนเอ็กมันอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะผมทีพีไปหาเอ็กก่อน ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เขาทำต้องเจออะไร โอ้ย
โอเคกูรู้แล้ว
ไอเสือแม่งเสือพันใหม่ว่ะไอ้เสือแม่งมีธนูด้วย
จะไปไหน จะไปไหน
เลย
นี่ เสียไปกี่นัดแล้วนะ
โอเค ครบทุกคนแล้วโอเค
2 hours later.
เนื่องจากตะกี้เกิดเหตุไม่คาดฝันผมจะต้องเปลี่ยนสิ่งของนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะได้อยู่คิริสนใจไหม ผม <laughs> อันนี้แยกไม่ออกอะคิริผมบอกเลยแยกไม่ออกอะแยกไม่ออกเลยอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเนียนเอ้ยอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้แหละโอเค คิริอย่าขยับนะถ้าขยับตัวผมมันจะขยับ โอเค เอ็กพร้อมยัง
เอาวะแกะกันพร้อมละพร้อมละพร้อมลั่น
โอเค
คุณแชมป์ปิด particle แล้วนะปิด
พร้อมลั่น
particle แล้วนะ
อือฮึปิดแล้วปิดแล้ว
โอเคเริ่ม
เอ้ยหมูดิบว่ะเอ้ย
หมายความว่าไงวะ
มาเร็วมาเร็วอุ้ย
เฮ้ยใครยิงหมูผม
เฮ้ย หมูโดนยิง
เฮ้ยลืมไปผมมีไข่นี่ว่า
เฮ้ยควายมี7 ตัวว่ะ
เฮ้ยทำไมควาย เอาควายมันมีเพิ่ม
ควายมีเจ็บตัว
เฮ้ย ควายมันทุบรั้วด้วย
เฮ้ย เฮ้ยกูจะฆ่าควายว่ะดูดิควายตายไปตัวนึง
ด้วยเดียข้าควายเลย
กูแจมทรมานสัตว์ ไปมันเจอไวจังวะ
ด้วย
ควายแม่งรีบ
เดี๋ยวขี่ควายตัวเนี้ย
ควายมันรีบ
ทำไมควายมัน twerk อ่ะ ควายมัน twerk
ควายมันรีบเปิดเผยตัวเองเกิน
มันยิงหมูนะลูก
ไอ้ผมตกควายได้ว่ะ ผมตกควายได้
ไอ้เหี้ยทำไมนี่ไง
ด้วยมันโดนคนไล่
เอ้ยยิงเข้ารูตูดทะลุออกปาก นี่
เป็นคนเถื่อนอ่ะ
โคตรเถื่อนนะ
โอ้แต่แม่งวิ่งผ่านไปแบบใจหายเลย
เฮ้ย อย่ามองแบบนั้นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามองแบบนั้นดิเฮ้ย
หาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหรอก หาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหรอก หาไม่เจอหรอกคุณแชมป์เอ้ยทำไมมองอย่างนั้นน่ะ
อย่าไปมองแบบนั้นอ่ะเฮ้ย อย่าเดี๋ยวแผนแตก
โอเคโอเคอย่าไปยิงอย่าไปยิงอย่าไปยิงยิงตัวนี้มันรู้แน่นอนอ่ะ
ก็ตายกันหมดอ่ะ
นะตายกันหมดอยู่กันสองคนเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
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 ไอ้ผมกดผิดคิริ
อะ
เอ้ย
โคตรเหี้ย
ไอ้บล็อกข้าวมันจะไปไหนได้วะ
โอ้โหเหมือนเนียนมากวางย่างไก่
ไม่ครับเวอร์ชันใหม่กับแร่สีทองอลาม
อันนี้แลกข้าวใช่ไหมโอ้โหจับเลย กระชาก
ไม่ได้ยา ได้ยา แล้วการบหายตัว10 วิ
ฮัทเจย
เย้แม่งมาโยนวงแตกเลย ใครมีใคร
วันครับรีเฟก
ไม่เป็นบ้างมีใครไม่ได้เป็นบ้าง เอกป้าหรือเอกป้าเออเอกลองไปเป็นป่ะ
เอ็กไง
2 hours later.
นี่เนี่ยบอกเนี่ยบอกเนี่ย
นี่ผมเป็นนี่ดีกว่านี่ผม
นี่บอกนี้อย่างเนียนกี่ได้ดู
อุ้ย
งับ <laughs> บอกเนี่ยบอกเนี่ย
เดี๋ยวผมลองเป็นนี้ดิไปนึงนะผมลองเป็นอันนี้ดิได้ไหม
โอ้โห
โอ้โห
รู้แล้วรู้แล้วกูรู้แล้ว
โอ้โห
เออเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย เข้าได้ปะ ต้องเป็นอย่างอื่นเหรอเนี่ยต้องเป็นอย่างอื่น
เข้าไปดิเข้าไปดิ เฮ้ยแล้ว
เข้าไปละ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ใครมันดันผมมอง
มันสว่างอ่ะ
เอาดู ดูดิ
พี่เห็นเอกนะเอกทำอะไรอยู่หน้าเหมืองอ่ะ
เอ้ย รู้ดี
เอ็กลงไปดีเมืองอ่ะลงเมืองไปดิเอ็ก
ในเหมืองอาจจะมีสักตัวสองตัวก็ได้นะเอก
เฮ้ยได้เหมือนมีสักตัวสองตัวว่ะได้เลย
เออ เฮ้ย
บอกเลยกูอยู่ตรงนี้ได้เป็นชั่วโมงอ่ะเนียนจัดอ่ะ
พระจันทร์สวยจังคิดซะว่า
มองจริงอ่ะเริ่มมองจริงอ่ะ
เอาระเบิดไม่มีลูกเดียว
นะแป๊บนึงนะ
แล้วควายมาจากไหนอีกสองอ่ะ
ไอ้ถึงกับวิ่งขึ้นไปหาคนหาเลยอะ
เดี๋ยวเอ็ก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 บองบนฟ้าเอ็ก
เป็นไก่
เอ็ก
ยา
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้กำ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 
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไอ้เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เลยว่ะประกอบร่างอย่างไวอ่ะ
เอาเป็นตัวอะไรมาเมื่อกี้ดูไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เลยประกอบร่างอ่ะ
จงเชงจงเชงจงเชงอ่ะ
2 hours later.
ไอ้ใบขนาดนี้แล้วแม่งยังไปหาแถวโน้นอยู่เลย
เอ็งไม่ขับรถเหรอเดี๋ยวพี่ขับแทนนะ
เอ้ยมันก็ไม่ได้แอบเยอะหน่อยไหนวะ
เป็นคนคิดต่าง
ผมเป็นคนคิดต่างเอานี่มาแล้วนี่มาแล้วประกอบร่าง
ต่างโลกอ่ะ
ไอ้นี่
ประกอบร่างประกอบร่างกู
เฮ้ย
ว่า อติบัติปราม
ไอ้อยู่นี่เหรอวะ
โอ้โอ้
เอ็กอยู่ไหน
เอ็กมาเลยเอ็กอยู่ไหนพี่รอนานแล้วเนี่ยพี่เหงาแล้วเนี่ย
เอ็กไปทำอะไรบนนั้นอ่ะ
เอ้ยเหงาไม่บอกว่า
พี่วางดอกไม้ไว้อ่ะด้านหน้าถ้าเอ็กเจอดอกไม้เอ็กอาจจะเจอพวกพี่ก็ได้อ่ะแม่งโคตรเนียนอ่ะ
เอ็กยิงดิเอ็ก
เฮ้ยเอ็กแม่ง
ยิงดิเดี๋ยวตีมันก็โดนหลอกเอ็ก
เอ็กมีปืนก็ใช้ปืนนะ
เอ้ย
เออเอ็กอย่าตีสุ่มดีไม่ได้ไม่ได้
เอ็กยิงสิ ใช่ห้าม
โกงนะนี่โกงนะ
นั้นจะมีปืนไว้ทำไม
เฮ้ยเอ็กมันยิงทะลุได้ด้วยเหรอ
โอเค
ป้า
เฮ้ย
โอ้
ป้า
เฮ้ยมีเสียง
เอ้ย
ทุกคนอยู่ไหนกัน
เอ็กมั่วเลย
ทุกคน
เอ็กเสียงหลอกหรือเปล่า
อยากเก็บสิเฮ้ย
เฮ้ยก็จะไม่ไอ้ สวัสดี
ไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ข้างในกูตายได้ไงวะ
<laughs> ย่างไก่แม่งเลย
เอาหาย
<laughs> จงชิงจงชิง เออทำไมกูตาย
เอ้ยผม
ไอ้ทุก
เอ้ย
ตาย
เหลือใครอ่ะ
คนตบมือให้กับ Excalibur หน่อย
<laughs> อะปะ
ทุกคนตบมือด้วยโอ้ตั้งนานกว่าจะหาเจอ แม่งคนแอบนี่ท้อเลยอ่ะคนแอบที่ต้องวิ่งออกไปล่อ
2 hours later.
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเยอะๆนะถ้าอยากให้มี EP ต่อไปเนี่ยผมขอ 1,000 ไลค์ก็พอแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย
Boom! Headshot!